สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่BanBan Channel นะครับ เจอกันคลิปนี้นะครับ อาจะมาแนะนำการเตรียมหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ เพื่อจะไป ทำฟลอกนะครับ ในการเลี้ยงปลาในระบบไบโอฟลอคนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าจะมี ส่วนประกอบอะไรบ้าง แล้วก็จะมีวิธีแบบไหนบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ นี่นะครับก็จะมีส่วนประกอบสำคัญสำคัญอยู่สามอย่างนะครับ ก็จะมี กากน้ำตาลนะครับ อันนี้ก็จะ ใช้อยู่ที่ สี่ร้อย กรัมนะครับ อย่างที่สองก็จะเป็นรำละเอียดนะครับ จะใช้อยู่ที่ สองร้อย กรัมนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ ก็ที่ผมใช้นี่ก็จะเป็นยี่ห้อ พาวไบโอนะครับ ก็ ชื่อเดิมเขาเป็น ไบโอพาวเดอร์นะครับ ก็อันนี้จะเป็น ตัวใหม่ของเขานะครับ ก็เปลี่ยนชื่อเป็นพาวไบโอนะครับ ก็ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ไม่ได้ อะไรเลยนะครับ ก็ ผมซื้อของเขามาใช้นะครับ ตัวนี้ก็หลายครั้งแล้วนะครับ ก็ใช้ดีนะครับ ตัวนี้ ก็จะ มีส่วนประกอบหลักๆอยู่สามอย่างนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะ มาเริ่มทำกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะละลายกากน้ำตาลในน้ำก่อนนะครับ ก็พอดีใช้มือข้างเดียวนะครับ ในการถ่ายคลิปนะครับ ก็เดี๋ยว ละลายเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ชมนะครับ ครับอตอนนี้ผมก็ละลายกากน้ำตาล เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แนะนำให้ละลายกากน้ำตาลในช่วงที่อากาศ อุ่นๆนะครับ เพราะกากน้ำตาลจะละลายน้ำได้ดีนะครับ ตอนนี้ก็ละลายกากน้ำตาล เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ผสม รำละเอียดนะครับกับ หัวเชื้อจุลินทรีย์ของเรานะครับ ไป ในน้ำอีกถังหนึ่งนะครับ ซึ่งผมจะมีผ้า เอาไว้กรองไว้ด้วยนะครับไว้กรองพวกกากเศษที่ ติดมากับรำละเอียดที่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับ เสร็จแล้วเรา เราก็จะเอาไป ผสมรวมกันกับกากน้ำตาลอีกทีนะครับ เหลือกากเยอะเลยนะครับ อ่าเป็นทั้งกากของลำละเอียดแล้วก็ของ อ่าหัวเชื้อนะครับ ผมก็เลยคิดว่าผ้าที่ใช้เมื่อกี้ นะครับมันน่าจะถี่เกินไปนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็น ผ้าที่มีความหยาบมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปกรองใหม่นะครับ กรองเสร็จแล้วนะครับก็จะเหลือแค่นี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเม็ดข้าวเล็กๆนะครับที่ติดมากับลำนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปผสม หัวเชื้อกับกากน้ำตาลนะครับ เข้าด้วยกัน ครับส่วนการจะนำหัวเชื้อไปขยายเพื่อจะทำฟล็อกนะครับปกติก็จะ เมื่อผสมเสร็จแล้วนะครับก็จะเอาไปรวมกับน้ำ ถังน้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะครับ แต่เพราะว่าผมไม่มีนะครับก็เลย ใช้ถังสองร้อยลิตรสองถังนะครับ ก็เดี๋ยวจะแบ่งครึ่งนะครับ เอาไปใส่นะครับ เสร็จแล้วก็จะ ใส่ออกซิเจนเข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เติมหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่จะทำฟล็อก ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมก็จะใช้ หัวทรายนะครับ ในการให้ออกซิเจนนะครับ เราจะให้ออกซิเจนแบบนี้เป็นเวลา เจ็ดถึงสิบวันนะครับ เปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ และช่วงที่ ภายในเจ็ดวันเราก็จะมาตรวจสอบ ฟอกนะครับแล้วก็เช็ค ค่าแอมโมเนีย ที่ในถังนะครับในน้ำนะครับ เป็นระยะระยะนะครับ ถ้า ไม่มีแอมโมเนียเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีฟอกเกิดขึ้นนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำในสองถังนะครับ ไปผสมรวมกับน้ำที่อยู่ในบ่อนู่นนะครับเดี๋ยวผมจะ หลังจากนี้จะเตรียมน้ำในบ่อ อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อรอ ฟล็อกนะครับที่ผสมนะครับ ครับขั้นตอนการเตรียมหัวเชื้อจุลินทรีย์สำหรับทำฟลอกนะครับ ในระบบ biofloc นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆถ้ามีข้อสงสัยนะครับก็ ฝากคอมเมนต์มาได้นะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับก็จะ เป็นการเตรียมบ่อนะครับ เตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับเพื่อจะเตรียม ที่จะเอาปลามาลงนะครับ ก็ส่วนคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ